อ้าวนี่มาเผือกแล้วค่ะ
ดิฉันไม่ได้มาเผือกค่ะดิฉันมาจากลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ
ก็ฉันมาเผือกคุณไงคะ
คุณน่ะให้พื้นที่ดิฉันมาเพราะอยากจะมาบอกชาวเผือกทั้งหลายให้รู้นะคะว่างานดีๆรออยู่ค่ะลิ้นติดโปรแฟร์ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ที่ชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกต
มีกี่วันคะ
เจ็ดวันค่ะ
พลาดไม่ได้ค่ะต้องมาเลยนะคะเจ็ดวันนะคะคุณท็อปค่ะอันแรกเคยคะ
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวนค่ะอันนี้เป็นอาหารของคนที่รักสุขภาพโดยตรงเลยนะคะแล้วต้องบอกว่าเป็นที่ถูกใจของคนที่ชอบกินผักผักของเขานี่นะบอกเลยเขาคัดมานะคะเป็นผักผักปลอดสารแล้วไส้เขาเยอะแน่นๆเต็มเต็มโอ้โหเขาบอกกัดไปแต่ละคำเต็มปาก
มีไส้ให้เลือกถึงเก้าไส้ค่ะอันแรกคือหมูสับหมูยอไส้กรอกปูอัดกุ้งปลาหมึกเห็ดหอมสาหร่ายเต้าหู้ผักสดที่ใช้จากฟาร์มไม่มีสารเคมี
เห็นไหม
ปลอดสารพิษแน่นอน
เห็นไหม
ตัวแป้งบางน้ำจิ้มสี่รสกลมกล่อมค่ะและนี่คือเมี่ยงปลาทูแป้งไรซ์เบอร์รี่มาต่อที่ของหวานค่ะอันนี้ค่ะอันนี้ที่บอกก่อนไม่กินไม่ได้ไม่กินตายตามอะไรเหมือนกันนะคะ
โอ้โห
เป็น
Little Sweet Daifuku แต่บอกว่าอันนี้ที่เขาเจ๋งมากก็คือแป้งเขาเนี่ยเป็นแป้งสูตรพิเศษที่นำเข้าจากญี่ปุ่นเพราะฉะนั้นมันบางมากมันนุ่มมากนะคะแล้วไม่มีส่วนผสมของนมไม่ปรุงแต่งกลิ่นและสีนะคะเนยที่ใช้นี่นะคะต้องบอกว่าเป็นแบบเจไม่ผสมสารที่เป็นวัตถุกันเสียต่างๆ
โอ้โห มาก แต่อันนี้เด็ดนะอันเนี้ยอันนี้คือไดฟุกุที่เป็นสตรอเบอรี่ กลิ่นสตรอเบอรี่นี่หอมมากเลยดิฉันชอบมากและแป้งคนนี้นะคะแช่ตู้เย็น ก็ไม่แข็งบางสิ่งบางอย่างเราชอบกินของแข็งแต่อันนี้ไม่แข็ง <laughs> อะไร ไดฟุกุต้องนิ่มอร่อยอันนี้คือ Little Sweet Daifuku ค่ะอยู่ในงานไหนคุณท็อปคะ
ลิ้นติดโปรแฟร์ค่ะ หนึ่งถึงเจ็ด สิงหาคมนี้ห้ามพลาดเลยชั้นหนึ่งเซ็นทรัลเวสเกต
แค่เจ็ดวันค่ะอ่ะไปเผื่อกันต่อดีกว่าค่ะ
ไปค่ะ